น้องถุงเงินนะคะ ที่บ้านของควาญรักนะคะ บ้าน คุณพ่อคุณแม่ควาญรักเนาะพ่อปู่แม่ย่านะคะ ตอนนี้ออกออกเดินทางมาจากบ้านบ้านขี้ตุ่นแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นสตึกเนาะสตึกพยัคฆ์นะคะ สตึกพยัคฆ์ เนี่ยค่ะ เรากลับรถมาเรียบร้อยแล้ว ฝั่งขวามือก็จะเข้าตำบลยะวึกฝั่งซ้ายก็จะเป็นบ้านกระเบื้อง บ้านน้องตุลานะคะ นี่บ้านกระเบื้องใหญ่บ้านน้องตุลา แต่ก่อนตรงนี้เป็นสี่แยกนะคะ มุ่งหน้าไปอำเภอสตึกกันเลยค่ะ ประมาณ เจ็ดกิโลเนาะ เจ็ดกิโลได้ค่ะ พี่นั้นละมนไปน้ำแน่ค่ะ มามาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องแต้มกับน้องถุงจะมีอาการเป็นยังไงนะคะ ถ้าเวลาที่เจอคุณพ่อคุณแม่ แต่เขาก็เขาจะจำเสียงรถได้ไหมเนาะเสียงปิกอัพเราเนาะ พี่นันละมนน้องๆที่สิดีใจหลายค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่สามเดือนแล้วเนาะ
สามเดือนสิบสี่วัน
สามเดือนสิบสี่วัน ตอนนี้เราก็ก็กำลังเดินทางเข้าสู่อำเภอสตึกนะคะ เดินทางช่วงกลางวันพอดี เอฟ ซี ได้ ชมบรรยากาศรอบๆ วันนี้เหมือนเหมือนเหมือนจะมีฝนเนาะวันหลักวันนี้วันที่สิบเก้า
ร้อนครับขนาดนี้ยังร้อนเลย
เพราะเขาบอกว่าฝนจะมายี่สิบยี่สิบเอ็ดไง เหมือนฝนจะตกเลยพี่ปุ๊กบอกใช่ค่ะหน้าน่าจะเหมือนฝนจะตก ก็พวกเราก็ ก็บ้านบ้านควานหญิงนะคะเขาจะมีงานบวช บ้านควานหญิงนี้จะเป็นจะเป็นวัดรวมนะคะ วัดโพงามบ้านยิบุนี่รวมทั้งหมดสาม สามสี่หมู่บ้านหลายหมู่บ้านค่ะเขาจะมีงานบวชใหญ่นะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูช่วงเดือนพฤษภา เกินนำแต่ก่อนเลย ช้างหลายเชือกมากจะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้รับชม
ก็จะเหมือนคล้ายๆกันกับบวชใหญ่วัดตะกลางเหรอครับ
คล้ายๆกับบวชใหญ่บ้านตะกลางเนาะ
ครับ แล้วก็บางทีเจ้าภาพเขาจะจ้างช้างคนละหลายเชือกครับ
ใช่
จ้างช้างกัน
ตอนนี้เราก็ติดงานแล้ว
ติดงานแล้วครับ
ติดงานแล้วพายชัยมงคลก็ติดแล้ว
ไทยมงคลพายโจโจ้ก็ติดแล้วครับ
พายโจโจ้ก็ติดแล้วพ่อใหญ่ทองคำก็ติดแล้ว
ไม่ใช่ทองคำก็ติด
แต่ว่าทางกลุ่มนู้นไม่แน่ใจคิดว่าอาจจะติดเหมือนกันเนาะ ต้องติดละค่ะช้างเพราะว่าถ้าแถวแถวบ้านควานหญิงเขาไม่เขาไม่ค่อยมีช้างเขาก็จะจ้างแต่บ้านทราช
ควานอ้วนนี่ถามแล้วนะครับควานอ้วนถามมาแล้วเขาต้องติดตั้งแต่ก่อนเราแล้วครับ
ควาน ควานอ้วนนี่น่าจะติดงานอยู่แล้วควานอ้วน พี่รณชิตว่าต้องเอาซาเล้งไปรับถึงจะจับได้ซาเล้งนะคะซาเล้งของเราเนาะตอนนั้นขึ้นรถไปหาน้องขุน พี่นรมนของพี่นะพี่ไปทำงานต่างบ้านสองปีกลับบ้านพวกเขาดีใจกระโดดกันอย่างคึกคะนองค่ะโอ้โหน้องหมานี่ข้อความจำดีนะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นสะพานแล้วค่ะ นี่นะคะสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะคะ ลงสะพานอันนี้เป็นฝั่งชุมพลข้ามน้ำมูลไปก็เป็นฝั่งอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ชุมพลนี้จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เราก็ลงมาเราจะเจอสี่แยกไฟแดง ตรงไปไปบุรีรัมย์เนาะ เดี๋ยวขวาไปเลี้ยว เดี๋ยวซ้ายก็จะไปบ้านควานรักค่ะ
บ้านตะกลางนะครับเส้นเดียวกัน
บ้านตะกลางก็ได้ อำเภอท่าตูมอะค่ะ
เส้นเดียวกันครับ
เส้นเดียวกันศูนย์ การรักไปบ้านไปไปสตึกก็ประมาณสามกิโลไม่ไกล วันวันนี้วันทำงานใช่ไหม โอ้ดูมอไซค์
จากสตึกไปบ้านควานรักครับควานหญิง ควานหญิงต้องพูดแบบนี้ครับ
จากสตึก ไปบ้านควานรักประมาณสามกิโลอ่ะเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ดูรถให้รถเข้าไปก่อน อ่ารถรถรถข้างหลังต่อมาแล้วตีตีโค้งมาอ่ะ ไปเลยค่ะ ถ้ามาจากอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามลงมาถึงสี่แยกเลี้ยวซ้ายค่ะ
ลงไปอีกสักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบโลก็หน้าบ้านตะกลางนะ
ศูนย์โคตร
ยี่สิบกว่าโลนี่มั้ง
บ้านตะกลางหมู่บ้านช้าง
แต่เวลาเขามา มาตลาดหรือมาอะไรเขาบางคนเขาก็มานี่นะครับ
คือเขาขึ้นอำเภอท่าตูมแต่ว่าเขามาตลาดสตึก
ใช่
เหมือนควานหญิงขึ้นอำเภอชุมพลแต่ว่ามาตลาดก็มาตลาดสตึกนะคะ
เพราะใกล้ครับ
ใกล้กว่าแล้วก็ตลาดใหญ่ วันนี้วันศุกร์เนาะ ระวังเหล็กไหลข้างหน้าพี่รณชิตบอก
เหล็กไหล
ขอบคุณค่ะ เหล็กไหลข้างหน้าไง
เหล็กจะไหลใส่รถแล้วครับ เหล็กกองเหล็กกอง ต้องแซงไปก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับ
โอ้รถต่อคิวยาว รถเบรกนะคะ
ผมก็แปลกใจนะครับเวลาเราจะแซงทำไมเขาต้องเหยียบขึ้นมาไม่ให้เราเข้าเลนนะครับ ผมงงมากๆนะครับ คนที่ขับรถแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ
โอ้โห
จริงๆนะครับความจริง
ไม่บางบางทีเราขับเราก็อาจจะมีเหตุผลของเราเขาก็มีเหตุผลของเขา
คือเราแซงไปแล้วไม่อยากให้เราเข้าเลนได้อะไรประมาณนี้ครับ
ไม่บางคนเขาไม่ได้คิดขนาดนั้นคือเขาบางคนเขาขับรถอยู่ไงเขาขับรถเขาขับไปเรื่อยๆพอเขาแซงโอ้แสดงว่าเราขับรถช้าเราต้องรีบขับประมาณนี้รถข้างหลังก็จะได้ไม่ติดยาวบางคนเขาก็คิดแบบนี้
โอ้ ความ แสดงว่าความจริงนี่มองโลกในแง่
ไม่ความหญิง
ดีมากนะครับ
คิดคิดว่าแบบนี้บางบางทีคนขับรถไปก็คิดอะไรไปเรื่อยๆค่ะพอพอเห็นเขาแซงอ๋อแสดงว่าเราขับรถช้าแล้วเราต้องรีบรีบขับหน่อยประมาณนี้
รีบแต่ก่อนทำไมไม่เห็นรีบ
ก็ก็ก็เพราะว่าเห็นไงคะมีเหตุการณ์ให้เราคิดคือเขาแซงก็แสดงว่ามีเหตุการณ์ให้เราคิดนั่นก็คือเราขับรถช้า ถ้าถ้าไม่มีรถนี่แป๊บเดียวถึงแล้วค่ะ <laughs> ไม่ไกล
ติดรถครับติดรถ
เป็นช่วงเช้าด้วยเนาะถ้าถ้าถ้าสายๆหน่อยก็จะ แต่มันก็สายแล้วนะควารัก สิบโมงแล้ว
นะครับซาเล้ง ซาเล้งก็เอาไปครึ่งเลนเลยครับ
ไป
เห็นไหมเห็นไหมเขาแซงเราอีกแล้วครับ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ เขารีบค่ะให้เขาให้เขาไปก่อน
ว่าเป็นกับนิสัยครับ คน
โอ้ยวันรัก เบรก มอไซค์นะคะ เวลาขับรถในบ้านต้องต้องพยายามระวังมอไซค์จักรยานเด็กหลายๆอย่างค่ะ มันบ้าแล้วแต่นี้ใส่ พี่ <laughs> รณชิต
อ่านคอมเมนต์หน่อยครับ
อ่านแล้วค่ะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
ไม่มีคอมเมนต์เลยบอก
คอมเมนต์ยังไม่มีค่ะ มีแต่พี่รณชิตมาค่ะอันหญิงก็อ่านไปแล้ว ควานรักก็กลัวควานหญิงไม่อ่านควานหญิงอ่านอยู่แล้วถ้าควานหญิงไม่ได้ทำอะไรคืออ่านอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วจะเข้าถึงบ้านควานรักแล้วอันนี้เป็นบ้านยางน้ำใสนะคะต่อไปจะเป็นบ้านโนนค้อโนนสำราญ เป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเขาแบ่งถนนกั้นกลางฝั่งทิศตะวันตกเป็นบ้านโนนค้อฝั่งทิศตะวันออกเป็นบ้านโนนสำราญควานรักกับควานแจ็คควานเต้ยนะคะ สามคนอยู่บ้านเดียวกันเผื่อ เอฟ ซี อาจจะยังไม่รู้ควานแจ็คพ่อใหญ่ทองคำควานรักสีดอกขุนเงินควานเต้ยพายบุญส่ง อยู่บ้านนี้ละค่ะบ้านโนนสำราญ โนนค้อโนนสำราญ อ่า เลี้ยวแล้วค่ะเลี้ยวเข้ามาแล้ว พี่สายชนสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปหาน้องแต้มน้องถุง ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ ไม่ใช่ผมยาวแล้วบอก ควานรักต้องโกนหนวดตัดผมออกนะคะ กีปิกอัพคอย
ยังไม่มีเวลาเลยครับวันนี้
วันนี้กำลังวุ่นนะคะ พี่เกษาน้องต่ายมีลูกกี่คนคะ ลูกลูกที่เป็นคนนี้ไม่มีนะคะมีแต่ลูกที่เป็นน้องหมาน้องช้าง <laughs> ไม่มีลูกคนค่ะ บอกว่าไปรับลูกสาวน้องแต้มน้องถุงเงินบางที เอฟ ซี อาจจะว่าเราไปรับลูกลูกอยู่บ้านคุณปู่คุณย่าอะไรประมาณนี้ เป็นน้องหมาหมานะคะ ทางเข้าบ้าน บ้านความรักก็จะมีกุ่นน้ำใสนะคะเป็นน้ำเนาะน้ำใหญ่เนาะ ไหลผ่าน นี้ศาลปู่ตานะคะ เราจะถึงบ้านควานรักแล้ว ชะลอชะลอ
บ้านพ่อบ้านแม่
บ้านคุณพ่อคุณแม่
บ้านคุณพ่อคุณแม่ควาญรักครับ
ไฟ แล้วเขามีงานอะไรล่ะคะ
โอ้เขามีงานอะไรครับ
งานบวชหรือเปล่า เขาใส่ชุดขาวไง
โอ้งานแต่ง
ของงาน
โอ้ใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวไปบ้านก็รู้ น้องเซเว่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเซเว่น
งานแต่งแน่นอนนะครับดูแล้ว
เนี่ยจะถึงบ้านเขาระวังรถนะคะดูรถดีๆรถมาจากทางขวา พี่ขนุนน้อยก็ใจสวัสดีค่ะเด็กๆลืมพ่อแม่แล้วรอดูนะคะจะลืมหรือจำได้เสียงรถมาแล้วเสียงรถมาแล้ว นี่ค่ะบ้านความรักประตูสีเขียวเนี่ยค่ะกำแพงสีส้ม เขาล็อกประตูไว้
พ่อกับแม่ไม่อยู่ครับ
น้องแต้มน้องถุงละคะหรือว่าเอาไปสวนด้วยอุ้ยแพนเค้ก มีรถไหม ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ้านควานรักนะคะอันนี้เป็นบ้านของป้านัทลุงสอที่เราไปหาท่านนะคะป้านัทลุงสออยู่บ้านจำได้ไหมไอ้ถุง แต้ม
โอ้ยขนยาวมากเลย
โอ้ ยก็ยากมากเออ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 แพน้เค้กอุ้ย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 น้องน้องอุ้ยออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วดึงดึงดึงพลักพลักดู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 
โอ ย
เอาควานรักควานรักถ่ายให้หน่อยดูดูดู เพราะว่าเขาวิ่งตามควานหญิง
นี่ครับมาเจอแม่เขาแล้วครับ
เฮ้ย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 
นี่ครับ
อะไรแบบนี้ ถึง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  น้องแตงก็อยากออกนะคะดูดูผล
โอ้
เออครั้งแรกน่ะเรามาน่ะเขาขนมันบังตาเขามองไม่เห็นเขาได้ยินเสียงเขาเลยจำไม่ได้ ไป ลงก่อน มา
เอาเอากุญแจกุญแจ
มา แต่ไม่อยากออกมาแล้ว
ขนยาวนะครับ พ่อกับแม่ไม่อยู่
ไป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 เร็ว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 โอ้ดูแต้ม
นะครับ ว้ายคิดถึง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 เด้
น้องแต้มอ้วนมาก
คิดถึง คิดถึง
เดี๋ยวเขาเขาทำเสียงเขาทำเสียง
โอ้ยเห็นแม่แล้ว
เอาพาไปบ้านก่อนอย่าเพิ่งตัดขนคนเขาเห็นเขาจะตกใจ ดีใจดีใจมากค่ะดีใจมากดีใจมากแบบนี้นะคะจะไอ โอ้ เออ เออ แต้มจะดีใจอะไรขนาดนั้นฮะ
นี่ นี่แพนเค้ก
แพนเค้กเออ อันนี้แพนเค้ก อันนี้น้องแต้ม อันนี้น้องถุงเงิน น้องแต้มเป็นลูกน้อง น้องถุงเงินเป็นลูกน้องแต้ม
เอาเข้าร่มครับเข้าร่ม
ดีใจมาก ปะไปร่มปะ
เร็ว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 
แต้มจะออกไปแต้ม
มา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 โอ้เขาจะไปขึ้นรถครับ
โอ้เขาเขาจะไปขึ้นรถนั่นน่ะเขาไปหารถเขาจะไปกระโดดขึ้นรถค่ะ เพราะว่าถ้าเรามาคือเราต้องรับเขาไปด้วย เขาก็เลยมายังไม่ไปยังไม่ไปมามา เขาไปหารถเขาจะไปขึ้นรถ ถ้าเราเปิดเปิด
เอ้ยลูกหลานลูกหลาน
ความรักไม่บอกพ่อแม่ก่อนหรือยังไงนี่
ลูกหลานลูกหลาน
หรือจะเอาเขาไปก่อนนี่แล้วค่อยมาหาท่านใหม่นี่
จะไปหาอยู่ที่สวนครับ
เอาเขาขึ้นรถไปเลยบอก สกปรกมากสกปรกมากต้องไปอาบน้ำสกปรกมาก มาเดี๋ยวควานหญิงจะอ่านคอมเมนต์ ดูนะคะขี้อิจฉาไอ้ถุงเงินนะขี้อิจฉา
เอ้ยคิดถึงคิดถึงทำไมไม่มาเอ้ยคิดถึงแน่ลูกละแต่มานี่ลูกโอ้ยคิดถึงคิดถึงเอ้ยคิดถึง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 
พี่ณฤมลจะรอดูเวลาน้องๆเจออีพ่ออีแม่ ที่เจอแล้วค่ะดีใจมาก
ลูกสาว ลูกสาวลูกสาว
ครั้งแรกสับสนนะคะว่าใครมายื่นพอได้ยินเสียงจำได้เลยค่ะว่าตาเขาไม่ค่อยชัดน้องแต้มอาจจะตาฟางแล้วไอ้ถุงเงินก็ ขนปิดตาหมดแล้ว
เค้
พี่ขนุนน้อยกอยใจเด็กๆน่ารักมากค่ะ
กเอ้ ยเค้ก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 เค้
เด็กๆดีใจใหญ่เลยใช่ค่ะดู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 เค้กดูเค้กเค้ก
กเค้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 ก เป็นเค้กเป็นเค้
พี่นฤมลมาแล้วมาแล้ว
กเป็นเค้ก
พี่อลิสาหรือเปล่าคะน้องๆน่ารักมากเลยเห็นแล้วคิดถึงลูกสาวจากไปแล้วหนึ่งปีอ๋อค่ะ
เอาถุงเงินมาให้พ่อกอดหน่อยเร็ว
เสียใจด้วยนะคะ
พ่อคิดถึงเร็ว เอ้โอ
พี่เกษาบ้านสว้ยน่าอยู่จังค่ะบ้าน
ย โอ้ยโอ้ยไปไหนนี่
บ้านควานรักน่ะเรียบร้อยสะอาดแต่บ้านควานหญิงน่ะรกมากมีทั้งทั้งเครื่องทั้งอะไรฝุ่นเต็มเลยค่ะถ้าถ้าเราปูปูแบบเนี้ยมันจะไม่มีฝุ่นเนาะ
เขา เขาจะติดนะครับถุงเงินเขาจะติดแม่กว่าคุณพ่อนะครับ
บ้าง ติดแม่มากกว่าคุณพ่อ
เนี่ย ถุงเงินต้องไปแต่งตัวออกแล้วถุงเงินนี่
พี่พี่ขนุนขนุนน้อยกลอยใจปู่ย่าเลี้ยงดีมากอ้วนตุ้ยนุ้ยเลย พี่นฤมลขอจุ๊บแน่อีแม่
อากาศร้อนครับ
พี่อลิสาต้องตัดขนแล้วอากาศร้อนด้วย เอาไปอยู่กับเฉินหลงเลยใช่ค่ะจะพาไปอยู่กับเฉินหลงแต่ว่าเค้กนี้ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งหนุนตัวนั้นเขาจะเป็นคล้ายๆหมาพิการเนาะเขาชื่อเอ๋อค่ะน้องเอ๋อเขาจะไม่ค่อยรับรู้อะไรค่ะเขาแก่แล้ว
เขาแก่ครับ เขาจะนอนแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไอ้นี่ครับ
แม่แดงเด็กๆดีใจใหญ่เลยเดี๋ยวน้องแป้งจะเหงาแล้วเด้อน้องแป้งจะเหงาน้องแต้มเหรอคะหรือยังไงพาไปอาบน้ำตัดขนเลยค่ะอากาศร้อนมากๆค่ะเอ๊ะ
แถวนี้ก็เหมือนเนาะเราไปตัดก็
เอ๊ะเอ๊ะดูขนน
ไม่ไม่เหมือนอยู่ที่นู่นเนาะคนหญิงเนาะ
น้องหญิงกลับบ้านคือสิดีใจร้ายเนาะใช่ค่ะอะไรความรัก
แต่เขาเขาตัดแบบช่างไม่เหมือนเหมือนที่เราเคยตัดอยู่ที่กรุงเทพเนาะช่างที่นู่นเขาจะเกรียนสวยนะครับ
ค่ะ เขาเขาตัดดีเนาะทั้งที่ที่อยู่กรุงเทพอันนี้เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสะอาดเขาจะไม่ค่อยตัดตัดเปิดเท้านะเขาจะตัดไม่ค่อยเกลี้ยงค่ะตัดเปิดเท้าแต้มจ่าแต้มไอ้แต้มไอ้แต้มน่ะอ้วนมากเลยค่ะดูดู
เอ้ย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 
ดูดูค่ะ ดูไอ้เค้กบอกว่าหยอกเค้กด้วยดู
เอ้ย
ไอ้แต้มอ้วนอ้วนจริงๆเออดูเขาเข้ามาหาควานหญิงคิดถึง
เอ้ยเป็นจะไรอยู่หึอยู่บ้านเป็นจะไรลูกหึ
เนี่ยถุงเงิน
เอ้ย
ทุกคนจะมาหาที่ควานหญิงนะคะเนี่ยน้องถุงบอกว่าเดี๋ยวพ่องอนเดี๋ยวพ่องอนไปหาพ่อดีกว่า
เอ้ ยลูกสาวเอ้ ยลูกสาว เอ้ยลูกสาวเอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกสาวเอ้ยลูกสาว
เดี๋ยวพ่องอนไปหาพ่อด้วยแอะ น้อง น้องถุงบอกว่าพ่อหน้าพ่อก็เหมือนกับขนถุงตอนนี้ <laughs> ต้องไปตัดออกค่ะทั้งคุณพ่อคุณลูกค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาคุณพ่อคุณแม่กันก่อนเนาะควานรัก
ครับ
ว่าควานกิ่งควานวัดก็รออยู่บ้านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ